คุณสามารถที่จะไปยืนอยู่เหนือเมฆได้ครับ เพราะว่าโฮมสเตย์ที่นี่วิวจะไม่ซ้ำกัน เพราะว่านี่คือโฮมสเตย์แบบชาวบ้านครับ ชาวบ้านเขาทำเองหมดนะครับ เบิกทาง Explorer วันนี้ผมยังอยู่บ้านแม่มอนครับ มาเจอน้องหนึ่ง คิดถึงมาก คิดถึงมาก
คิดถึงจังเลย
<laughs> ยังไม่ไปไหน ก็คืออยู่บ้านแม่มอนแหละทำไมถึงอยากอยู่บ้านแม่มอน
ค่ะ
เพราะว่าบ้านแม่มอนเนี่ยก็คือหมู่บ้านที่เป็นโฮมสเตย์
ใช่ค่ะ
โฮมสเตย์อันนี้เป็นของน้องหนึ่งเอง
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs> ทำไมหัวเราะสิคะเนี่ยจริงๆอ่ะอันนี้คือโฮมสเตย์ของหนูเอง
มาดูซิว่าโฮมสเตย์ของน้องหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
ก็จะเปิด
อุ้ยเห็นบรรยากาศแล้วหนึ่งแป๊บขอทะลุไปก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
ฟื บนี่เลย ทะลุบรรยากาศไปเลย โอ้ย นี่คือบรรยากาศโฮมสเตย์ที่เรามาเห็นครับว่าเป็นยังไง อยากให้คุณได้เห็นเหมือนกับพวกเราที่เห็นกันสองคนเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
โฮมสเตย์ที่นี่เป็นยังไงลองมาดูครับว่าคุณต้องมาสัมผัสเอง ตอนนี้หนึ่งจะพาไปดูว่าโฮมสเตย์ที่หมู่บ้านแม่มอนเนี่ยมีกี่จุดแล้วสถานที่ที่คุณจะมาพักผ่อนในหมู่บ้านแม่มอนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะแม่มอนโฮมสเตย์ก่อนไปก่อนด้วย ไปดูกันว่าแม่มอนโฮมสเตย์เป็นยังไง โดยเฉพาะบ้านหลังนี้ มานี่ปุ๊บก็จะกินกาแฟได้เลย
ใช่
ก็กาแฟเตรียมไว้ให้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเช้ามาเราก็จะเตรียมกาแฟให้เลยค่ะแล้วแต่ลูกค้าว่าจะกินชากินกาแฟก็สามารถบอกกันได้ค่ะมีทั้งชามีทั้งกาแฟให้ค่ะ
อ๋อ ขอชิมกาแฟก่อนดีว่ากาแฟรสชาติบ้านแม่มอนก็ยังเหมือนเดิมครับ คึกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูห้องต่อไปครับว่าห้องต่อไปที่น้องหนึ่งเขาอยาก present ในแม่มอนโฮมสเตย์เนี่ยเป็นยังไงไปดูสินี่อันนี้คืออีกหนึ่งหลังมันมีทั้งหมด2หลังใช่ไหมที่นี่
ใช่ค่ะถ้าเป็นห้องพักเราจะมีสองหลังค่ะสองหลังนี่คืออันนี้คือห้องพักแบบครอบครัวค่ะ
แบบครอบครัวเลย
ใช่ค่ะเป็นห้องใหญ่ไปเลยค่ะ
อันนี้คือวิวอย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ <laughs> ทำไร ฮะ เจ้าของรีสอร์ทเล่นเอง
ลงแรงเกิน
เอาใหม่
หนูว่าแล้วไงมันต้องมีฉากแบบนี้
ไปมาดูวิวก่อนว่าวิวเป็นยังไง
ช่วยไปตักทิ้ง
ไม่ตัดทิ้งแหละน้องหนึ่งพี่ไม่ตัดทิ้งด้วย เอานอนชมวิวสิอันนี้วิวหลักล้านอุ้ย
เอาหลบดูหน้าเนี่ย
อยากให้มาสัมผัสครับเพราะว่าชาวบ้านของบ้านแม่มอนเนี่ยเขาทำโฮมสเตย์กันเอง
ใช่ค่ะ
คือจะไม่มีนายทุนอื่นใดที่จะเข้ามาหมู่บ้านแม่มอนเพราะว่าเขามีกฎของเขาอยู่ไปดูห้องซิน้องหนึ่ง present ห้องไปดูกัน
เชิญเลยค่ะ
ไปดูห้องกันครับว่าห้องเป็นยังไง นี่คือห้องโอ้โห
Room suite
home suite เหรอ
ใช่ค่ะ open
Open window เลยอ่ะ
ใช่
อันนี้คือนอนเห็นวิวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยตายแล้วใครที่ชอบเห็นวิวแบบนี้เนาะ ห้องนี้พักได้กี่คน
จริงๆห้องนี้เราจะเปิดบริการให้กับเป็นคนครอบครัวอะไรประมาณนี้ค่ะครอบครัวที่มากันแบบลูกมากันแบบสามีภรรยาอะไรเงี้ยค่ะห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่เลยค่ะ
โอ้เป็นบ้านเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ย
บ้านหลังนี้ทั้งหลังเลยค่ะ
อันเนี้ยบ้านเนี้ยทั้งหลังบ้านเรานะนี่ถ้าใครอยากนอนแบบสวีทอย่างเงี้ย เราลองนอนกันดูกันไหม
จะดีเหรอคะ หนูว่ามันไม่ดีเท่าไหร่นะคะ
เอาคนละเตียงคนละเตียงคนละเตียง
อ๋อถ้าคนละเตียงก็
ไหนหนูไปเตียงนู้นพี่เตียงนี้ดีกว่า ยังไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะไปที่ไหนบ้างเนี่ยก็ห้องพักก็จะประมาณนี้ครับก็คือโฮมสเตย์ในหมู่บ้านแม่มอนก็จะเป็นเตียงประมาณนี้
ใช่
ก็เตียงนี้ก็จะเป็น open air ครับก็คือว่าไม่มีแอร์บรรยากาศที่คุณเห็นนี่ก็คือ360องศามองลงไปเนี่ยปั๊บเลยนี่โอ้โห วับนี่ โอ้โห ไปดูซิว่าที่แม่มอนโฮมสเตย์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะห้องอย่างนี้นะก็จะมีห้องหลากหลายให้คุณได้ดูครับก็ห้องนี้ก็อีกห้องหนึ่งห้องนู้นก็อีกห้องหนึ่งบ้านหลังนู้นก็อีกหลังหนึ่งก็จะมีกาแฟให้ผมชอบบรรยากาศข้างนอกมากดูสิ ห้องน้ำโอ้โห แบบ open แวบนี่เลย ดูบรรยากาศห้องน้ำของเขาสิคิดได้ยังไงนี่ห้องน้ำเนี่ยดูสิห้องน้ำแบบนั่งอุจจาระ
Open open ค่ะ open
open open ยังมีอีกหลายที่ที่เราจะไปเดี๋ยวดูที่นี่ให้หมดก่อนว่าที่นี่เขามีอะไรบ้างที่นี่ก็จะมีจุดกางเต็นท์ครับจุดกางเต็นท์เนี่ยก็จะมีหลายจุดที่ให้คุณได้กางเต็นท์มาสำหรับครอบครัวครับส่วนบ้านนี้ก็จะมี2หลังแล้วก็มีชุดกาแฟให้นั่งกินด้วยและจุดกางเต็นท์ของเขานี่ก็จะเป็น Open Window ว่าอย่างนั้นก็360องศาว่าอย่างนั้นแพง นี่ โอ้โห อันนี้คือจุดกางเต็นท์
ใช่ค่ะ จุดกางเต็นท์ของเรา
นี่คือจุดกางเต็นท์คือใครมาเนี่ยก็สามารถที่จะกางเต็นท์ได้ หรือว่าไม่มีเต็นท์คุณก็เอาเต็นท์ที่นี่ได้ว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ มาเลย แต่วิวเนี่ยผมชอบมาก ก็คือมันรู้สึกว่ามันเป็น private มันจะไม่เหมือนกับม่อนต่างๆ ที่อยู่ในภาคเหนือครับ เพราะว่ามันเป็นชาวบ้านเขาทำเอง
ใช่ค่ะ ชาวบ้านทำเองค่ะ
วิวเนี่ยผมบอกได้เลยว่า อยากให้คุณมาสัมผัสครับทำไมผมเนี่ยถึงบอกว่าบ้านแม่มอนเนี่ยคือเป็นจุดที่สามารถเห็นวิวได้ทุกวิวครับในรีสอร์ทหรือว่าไม่ใช่รีสอร์ทสิเขาเรียกโฮมสเตย์ใช่ไหม
โฮมสเตย์ค่ะ
ก็คือโฮมสเตย์ที่นี่เนี่ยมันจะเป็นวิวแตกต่างกันเหรอ แต่ละที่เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะวิวจะไม่ซ้ำกันเลยค่ะ
โฮมสเตย์ที่นี่วิวจะไม่ซ้ำกัน นี่แหละความสงสัยของผมมันไม่ซ้ำกันตรงไหน เราต้องไปให้ครบทุกที่
ใช่ค่ะ ใช่
วิวที่นี่ถือว่าวิวที่สวยที่สุดในเชียงรายไหม
สวยที่สุดเลยค่ะ
การันตีเหรอ
สวย การันตีค่ะ
<laughs> เอาอย่างนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าวิวที่สวยที่สุดในเชียงรายเป็นยังไง น้องเหนืองจะพาเราไปดูโฮมสเตย์ทุกที่ในบ้านแม่มอนครับว้า และที่นี่ก็คือภูหมอกโฮมสเตย์ครับภูหมอกโฮมสเตย์ก็คืออยู่บ้านแม่มอนอยู่เหมือนเดิม คุณก็มาเลือกเอาเองกันแล้วกันว่า พามาดูแล้วเนี่ย ห้องเขาเป็นยังไง สถานที่เขาเป็นยังไง แม้แต่สาวที่นี่ก็ยังสวยเลยนะอุ้ยขึ้นไปดูก่อนเนาะ <laughs> พามาดูเลยว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง สวยจริงสัมผัสจริง เพราะว่าที่นี่เนี่ยแม้แต่คนที่นี่เขาก็บอกว่า ถ้าคุณไม่ลองมาสัมผัสเนี่ยคุณจะไม่รู้ว่าที่นี่ดีจริงยังไง โดยเฉพาะคนพื้นที่
ใช่ค่ะ
แล้วพาไปดูหน่อยว่าห้องที่พักที่นี่เป็นยังไง
จะมาแบบไหนดีคะมาเดี่ยวมาคู่ดีคะแต่ถ้ามาตรงนี้ต้องมาเป็นคู่นะคะ มาเดี่ยวไม่ได้ค่ะ
เหรอมาหาคู่ที่นี่ไม่ได้เลยเหรอ
โอ้
<laughs>
ถ้าหาคู่ที่นี่อาจจะยากหน่อยค่ะ พามาเองดีกว่าค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
กาแฟที่นี่ครับกินฟรีนะครับ บอกไว้ก่อนว่าถ้าคุณมาพักโฮมสเตย์ที่นี่เนี่ยก็คือคุณสามารถที่จะชงกาแฟดื่มกินฟรีได้ตลอด 24 ชั่วโมง ใครชอบคึก <laughs> มาได้เลย ผมไม่ได้มากับเมียน้อยนะ ผมมากับกิ๊กเฉยๆ เอากาแฟพี่ถ้วยหนึ่งเดี๋ยวชิมกาแฟเสร็จก็จะพาไปดูอีกหลายที่ครับ เพราะว่าโฮมสเตย์ที่อยู่บ้านแม่มอนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะที่นี่นะ เดี๋ยวจะพามาดูห้องก่อนว่าห้องเป็นลักษณะยังไงห้องสวีทไหมมีความสุขไหมเดี๋ยวให้น้องเขาชงกาแฟให้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูห้องได้แล้วว้า นี่แหละครับโฮมสเตย์ของที่นี่ก็คือเดี๋ยวพามาดูห้องนี้ว่าห้องน้ำเป็นยังไง ห้องท่าเป็นยังไง ก็บรรยากาศก็เมืองหนาวนะ ห้องน้ำห้องท่าเขาก็สะดวกสบายอุ้ยอย่างนี้เลย ห้องน้ำก็ถือว่า สะดวกสบายเป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านทำนะ เรื่องของห้องน้ำห้องท่าก็เป็นแบบชาวบ้าน บรรยากาศที่เห็นวิวแบบชาวบ้านชาวบ้านอย่างเงี้ย ก็จะเห็นอย่างนี้เลยชับนี่ แน่นอนครับคุณได้มาพักโฮมสเตย์ห้องเขาก็จะจัดเหมือนโรงแรมมาแหละมีห้อง 1 2 3 4 5 ห้อง ก็ถ้าใครอยากมาพักนี่ก็จะได้พักกับเพื่อนฝูงอย่างนี้แหละ ก็ลองมาพักดูเนาะว่าบรรยากาศเนี่ยมันจะเป็นยังไงกับภูหมอกรีสอร์ทก็ไม่เทียบเท่าโฮมสเตย์ก็เหนือกว่า แล้วใครอยากมาพักก็ลองมาพักดูเด้อเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งครับว่าห้องบรรยากาศเขาเป็นยังไงไปน้องเนืองเร็วคุยกับชูใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไป บ๊ายบาย ไปน้องเนืองไปไหน
ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะคะ
วาย เอาระวังด้วยเนอะ นี่คือม่อนแม่มอนครับก็คือเป็นโฮมสเตย์อีกที่หนึ่งครับว่าโฮมสเตย์ม่อนแม่มอนเนี่ยคุณอยากมาไหมต้องมาสัมผัสครับ อ้าวอะไรหนึ่ง มีอะไรเหรอ
ดูห้องน้ำหน่อย
ฮะ
ดูห้องน้ำไปค่ะ
ห้องน้ำเป็นไร
ติดยังไงคะเนี่ย
<laughs> กล้าเข้าไหมโอ้ยอันนี้คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำน้องหนึ่งนั่งสิ
โอ้ย โอ้
น้องหนึ่งจะนั่งห้องน้ำแบบโอเพนโอ้โหลองนั่งสิลูก อียา
ทนไม่ได้ค่ะ
<laughs> อุ้ยบอกเข้าห้องน้ำก่อนกรี๊ดมาเลยโอ้โห ห้องนี้เป็นยังไงโอ้โหสไตล์เดียวกันหมดเลยอ่ะ
เขาจะไม่มาแอบดูใช่ไหมคะ
คืออย่างน้อยเนี่ยพี่ว่านะอย่างนี้นะคือมันเป็นบรรยากาศที่แบบคนระลึกถึงความหลังระลึกถึงความหลังว่าความหลังเป็นยังไงสมัยก่อนเนี่ยแปลว่าน้องหนึ่งยังไม่เกิดเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราอาบน้ำเนี่ยเราจะอาบแบบที่โล่งแจ้งคนอายุประมาณสัก40ขึ้นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันหวนคืนอดีตอะคือห้องน้ำมันจะไม่มิดชิดอย่างเงี้ยมันจะเปิดโล่งอย่างนี้เลยใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้แต่น้องหนึ่งคนยุคใหม่เนี่ยเขาแบบเขินอายอุ้ยอาย
ไม่ได้เลยค่ะไม่ได้เลยถ้าจะให้อาบหนูต้องกลับไปเอาผ้าถุงมาก่อนนะคะ
แต่จริงๆเนี่ยจริงๆถ้าเราอาบจริงๆเนี่ยกล้าไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่กล้าค่ะ
ไม่กล้า <laughs> ไปดูไปตามหาเจ้าของดีว่าคิดได้ยังไงห้องน้ำแบบนี้สวัสดีครับ
ไม่กล้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้นี่เจ้าของ เป็นเจ้าของ
ใช่อ๋อ
มาน้องหนึ่งเข้าไปดูไอเดียเขาสิว่าไอเดียทำไมคิดถึงอยากทำโฮมสเตย์แนวนี้เนาะ
ช่วงนี้ได้ ครับอันนี้ก็เป็นพวกเคาน์เตอร์ครับเป็นส่วนของครัว
อ๋อ ครัว
ครับผม
คือทุกคนมานี่ใช้แบบนี้ได้เลยอยู่กับเราเลย
คือ แบบนี้ได้ใช่ใช่ใช่
มาใช้ชีวิตกับเราเลย
คือ คอนเซปต์หลักของงานเนี่ยผมต้องการที่จะให้มันคงรูปแบบของแม่มอนไว้
อืม
แล้วคือถ้าเราเอาอะไรมาใส่เนี่ยสำหรับผมอะนะที่วางไว้ก็คือว่า
ครับ
เราจะพยายามที่จะให้มันกลมกลืน กับพื้นที่
อืม อืม
นั่นคือจุดหลักที่เราต้องการเป็นคอนเซปต์หลักของมันเลย
อืม
ก็เลยที่ทำมาทั้งหมดก็จะเห็นว่าจะออกแนวดิบๆดิบๆนิดนึง
ดิบดิบ
เหมือนห้องน้ำเมื่อกี้ก็เหมือนกันที่ว่า
ครับเออเนี่ย
ถ้าเป็น คนรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่กล้าเหมือนว่าแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นรุ่นเก่าหน่อย
ครับ ครับ
เราก็จะรู้ว่าที่จริงเมื่อก่อนเราอาบน้ำเนี่ยเราอาบกับตุ่มกับโอ่งอะไรอะไรพวก่เนี้ยฮะแล้วทีนี้ผมต้องการที่ว่าหนึ่งเลย
ใช่ใช ให้โอเพน
ผมอยากให้มันเห็นทางทิศตะวันตกเนี่ยมันจะเป็นดอยช้างอะครับ
เดี๋ยว อ๋อ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าผมไปปิดมันเนี่ยแล้วไอ้ส่วนที่มันเป็นหน้าผาอะไรเนี่ยมันก็คงไม่มีใครมาดูอะนึกออกไหมฮะ
อืมคนขายธรรมชาติ
อะไรอะไร อะไรอะไรประมาณนั้น
ไป เดี๋ยวพาไปดูธรรมชาติสิน้องหนึ่งไป เร็วเราจะมานอนนี่เปลี่ยนบรรยากาศไหมอะ
ได้เหรอคะ
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
เออ
จะได้เมียอีกคนหรือเปล่าคะเนี่ย
ขอเก เออเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนบรรยากาศครับว่าวันนี้ น้องหนึ่งอยากเปลี่ยนบรรยากาศไหมอะ
อ๋อ หนูก็เปลี่ยนทุกคืนอยู่นะคะ
<laughs> ตายแล้วเราเนี่ยเป็นมือที่เท่าไหร่วะเนี่ยคือหนึ่งชอบบรรยากาศแบบนี้ไหม
ชอบค่ะชอบมากบอกเลยว่าไปที่ไหนๆก็ไม่เท่าแม่มอนค่ะสำหรับหนูนะ
เออ เหรอ
อันนี้คือไม่ ได้ชงหมู่บ้านตัวเองนะคะอันนี้ชงแบบมันสุดจริงๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะจริง
เอ อผมไม่ได้มามีเมียน้อยที่นี่นะแต่คนที่มาชอบบรรยากาศแบบเนี้ยเว้ย ทำไมบรรยากาศแบบเนี้ยถึงคิดแบบแนวแบบ local
หลักเนี่ยมันยังเป็นธรรมชาติอยู่
ครับ
มันยังดิบอยู่อะครับแม่มอนถ้าสมมุติว่าเหมือนที่อื่นอย่างเช่น
อืม
ภูชี้ฟ้า ดอยแม่สลองหรือว่าม่อนแจ่มอะไรพวกเนี้ย
อืม
คือผมใช้คำว่ามันจะเป็นสังคมเมืองแล้ว คือมันจะมีสถานที่พักค่อนข้างจะเยอะมาก
อืม อืม
ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราจะมีโฮมสเตย์ที่พัก ที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเสพธรรมชาติจริงๆ
อืม
ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่แม่มอน
แม่มอนดีที่สุด
แม่มอนดีกว่าดีกว่า
มาดูว่าห้องพักดูซิว่าเป็นยังไงคือถ้าย้อนอดีตของเรานะ
ๆอดีตของเราเหรอคะ
น้องหนึ่งน้องไม่ใช่อดีตของพี่
อ๋อ
อดีตของน้องหนึ่งเนี่ยคงเกิดไม่ทัน นี่ผมรู้เลยว่าอย่างความคิดเขาเนี่ยสมัยก่อนนะเวลาเพื่อนเขาไปขนำนาใช่ไหม
ใช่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 
แล้วก็ไป แอบกับกุ้งกับกิ๊กสมัยก่อนใช่ไหมก็จะเป็นขนำนาแบบเนี้ย
<laughs>
อืม
แล้วก็จะมีรูส่องเงี้ยน้องหนึ่งลองไปส่องดูซิกำลังทำอะไรกันเหรออะไรเงี้ยคืออารมณ์ประมาณเนี้ยใช่ไหม
อืมครับ
ความคิดของเจ้าของอ่ะ ไปเข้าไปดูข้างในซิว่าเป็นยังไงมาตามมาว่านี่ก็คือเป็นที่พักแล้วก็จะมีเตาผิง
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
คือมันยังมีกั้นด้านข้างอะครับที่ยังไม่เสร็จแล้วก็มีระเบียงไปนิดนึง
อ๋อ เออ
สำหรับชมแต่ทีนี้ไอโซนข้างในนี้ก็คือว่ามันจะมีมุ้งแล้วก็มีที่นอนอะนะ
อืม อืม
แต่คือไม่ใช่ว่ามันจะมีคนอื่นเข้าได้ก็คือผมจะมีกั้นรั้วแบบ
อืม
นิดนึง
อืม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 
นิดนึงนิดนึงฮะ
เออใครอยากได้บรรยากาศ
แต่ไม่ต้องการที่จะปิดทึบมัน
ใครอยากได้บรรยากาศแบบนี้ลองมาดูนะไม่ปิดทึบถ้าเมาไปนะน้องหนึ่งถ้าหนูเมาไปล่ะลูก
ประมาณนี้
ถ้าหนูเมาไปเหรอคะ
ไม่เป็นไรฮะ
ไปรับหนูตรงนู้นเลยค่ะ
ที่ จริงอ่ะก็คือมันค่อนข้างจะปลอดภัยเพราะว่ามันจะเป็นขั้นอยู่เหมือนไอโซนข้างล่างก็จะเป็นส่วนของกลางเต็นท์
ครับ ครับ อ๋อก็คือบรรยากาศนี่เห็นแบบนี้เลยใช่ไหมหนึ่ง
อะไรประมาณนี้ใช่ใช่ใช่
ดูสิ ว้าวอันเนี้ยบรรยากาศเนี้ยคุณสามารถที่จะไปยืนอยู่เหนือเมฆได้ครับเพราะว่าในสถานที่พักโฮมสเตย์ที่แม่มอนเนี่ยในแต่ละจุดเนี่ยก็จะวิวแตกต่างกันโดยเฉพาะจุดแรกที่เราไปเนี่ยก็จะเป็นแบบจุด p r i v a t แบบครอบครัวเลยสำหรับครอบครัวมาจุดที่2สำหรับปาร์ตี้จุดที่3สำหรับคนที่แบบชอบสันโดษต้องมาแบบนี้และจุดที่4จุดที่5มาค้นหาเอาเองครับว่าที่แม่มอนยังมีอะไรให้คุณค้นหาอีกเยอะ เป็นยังไงครับโฮมสเตย์บ้านแม่มอนโดยเฉพาะน้องหนึ่งพาไปครบหมดทุกที่แล้วอยากให้คุณลองมาสัมผัสดูใช่ไหม
ใช่ค่ะอยากให้มามากเลยค่ะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยหนึ่งเหมาะสำหรับการเขาเรียกว่าสวีทวีทอย่างเงี้ย่
ใช ค่ะ
โดยเฉพาะคู่สวีทคู่รักหวานแหววเนี่ยอยากให้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างนะโดยเฉพาะครอบครัวใช่ไหมน้องหนึ่งอย่างนี้ก็สามารถที่จะมาจัดแบบปาร์ตี้หรือว่าจัดนั่งสังสรรค์อย่างเงี้ยก็มาได้เลยครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเหมาะสำหรับเป็น
ใช่ค่ะ
private ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
โดยเฉพาะเพื่อน
เพื่อนพี่ปูเลยค่ะโอ้ยแนะนำเลยค่ะ
ต้อง มาครับเพราะว่าผมอยากให้มาทำไมผมถึงอยากมาอยู่ที่นี่เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีแต่เพื่อนทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
เพื่อนของเราทั้งนั้นที่เราอยู่ที่นี่ชาวบ้านทุกคนเนี่ยจะเป็นเพื่อนคุณครับแล้วคุณจะสัมผัสวิถีชีวิตจริงๆของคนบ้านแม่มอนอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะเรายังไม่ไปเจาะลึกถึงวิถีชีวิตเราพามาดูแค่ว่าโฮมสเตย์ของบ้านแม่มอนวิวแตกต่างกันยังไงโดยเฉพาะวิว360องศาของโฮมสเตย์
โฮมสเตย์แม่มอนค่ะ
แม่มอนแต่ละที่เนี่ยแตกต่างกันเลยใช่ไหมวิว
แตกต่างกันมากค่ะแตกต่างกันแบบสุดๆเลยค่ะ
ใครชอบเซลฟี่ใครชอบบรรยากาศที่แตกต่างกันก็ลองมาสัมผัสดูเนาะ แล้วสำหรับเพื่อนที่จะมาขึ้นมาปาร์ตี้แล้วก็จะโทรมายังไงอะ
สามารถติดต่อทางเพจหรือทางเบอร์โทรก็ได้ค่ะ ส่วนเพจนี่คือแม่มอนโฮมสเตย์ค่ะ ส่วนเบอร์โทร 0637796865 ค่ะ
เหรอโทรขึ้นมาได้เลยครับใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบ
ได้ค่ะ
private แล้วก็มานั่งแบบดินเนอร์นั่งกินข้าวนั่งแบบบรรยากาศแบบอารมณ์เนี่ยถามได้เลยว่ามาแล้วเนี่ยจะคิดถึงที่นี่ตลอดกาลครับเพราะอยากให้คุณมาสัมผัส เพราะว่าที่นี่มีความรักที่หวานแหววมากใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้อย่าว่ากันเด้ออันนี้คือความสุขของเราก็มากับเพื่อนฝูงนี่แหละอยากให้คุณลองมาสัมผัสครับว่าหมู่บ้านแม่มอนเป็นยังไงทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะตอบรับพร้อมที่จะรับคุณเสมอครับใช่ไหม
ครับผมยินดีครับผม
ยินดีต้อนรับครับว่าอย่างนั้นมาเถอะอยากให้ลองมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งวิวเนี่ย360 องศาแต่ละจุดนะแตกต่างกันแน่นอนครับ
คำว่าคนมันวุ่นวาย คือความหมายคำว่าคน เวียนขวาซ้ายจนวกวน เดินไม่พ้นทางเดิมเดิมทางที่เดินมีหมื่นพัน เอาความฝันไปต่อเติม ก่อนถึงฝันต้องมีเริ่ม เบิกทางใจสู่วันนั้น ลองเปิดใจเปิดตา เดินตามหาความฝัน มีปัญหาให้ข้ามมันคว้าความฝันให้ได้มา